เฮ้ยฉันทนอยู่เฉยๆแบบนี้ไปตลอดไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะไปหาไอจิให้ได้ ถึงไอจิ อาจจะไม่อยากเจอพวกเรา แต่ว่าฉันอยากเจอไอจินี่นะ
ผมเองก็เหมือนกัน ผมอยากไปถามคุณพี่ไอจิตรงๆว่าทำไมถึงไม่อยากจะเจอพวกเราอะ
คามุย
รุ่นพี่อิชิดะ
เฮ้ย ถ้าจะไปเจอไอจิอย่างแรกก็คือต้องแกร่งกว่าพวกควอเตอร์ไนท์
สิ่งที่พวกเราจำเป็นต้องทำในตอนนี้
คือฝึกพิเศษ
คือฝึกพิเศษ
มีใครเก่งๆที่พวกเราจะไปฝึกพิเศษด้วยได้บ้างเนี่ย
ซึซึงาโมริเรนคงจะไม่ยอมร่วมมือด้วยแน่ส่วนโคเทก็กลับมหาลัยไปแล้วด้วยสิ
จะหาคนที่เก่งระดับเดียวกับควอเตอร์ไนท์เนี่ยไม่ง่ายเลยแฮะ ทำยังไงดี
ยินดีต้อนรับครับ
ลมเหรอ
อ๋อ
อ่ะฮะโซริวเลออน
โซริวเลออน
ขอร้องละโซริวเลออน ช่วยฝึกพิเศษให้ฉันที ฉันอยากจะแข็งแกร่งขึ้น จะได้ช่วยไอจิกลับมา
ก็เอาสิอิชิดะนาโอกิ พวกนายมาที่ เกาะของฉันได้เลยนะ
สำเร็จโซริวเลออนบอกว่าจะช่วยฝึกพิเศษให้ละ
ถ้าเป็นเลออนแล้วก็หมอจะเป็นคู่ซ้อมให้แบบสุดๆไปเลย
เดี๋ยวนะแปลว่าเจ้าเลออนจำพวกเราได้อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ
แต่ฉันไม่ไปนะ
ฉันก็ไม่ไป
ว่าไงนะ
ฮะ
รุ่นพี่มิซากิใครทำไมเล่า ทำไมถึงไม่ไปฝึกพิเศษล่ะ นี่ทั้งสองคนจะไม่ไปหาไอจิแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอก ใครกับพี่สาวเขาอะยังอยากได้เวลาทำใจต่ออีกหน่อยนึงตั้งหากเล่า
แต่ว่าผมน่ะเห็นด้วยกับรุ่นพี่อิชิดะนะครับอยู่เฉยๆไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกมันควรจะไปฝึกพิเศษจะได้เก่งขึ้นกว่าเดิม
แหมมันก็จริงอยู่อะนะคือว่าฉันเองก็คิดแบบนั้นนั่นแหละ
ขออนุญาตแทรกหน่อยนะ
ฮะ
เหรอ
ถ้าคนดังอย่างโซริวเลออนคุงเขาออกปากชวนด้วยตัวเองแล้วเนี่ย ก็ควรจะไปนะครับ ควรไปอย่างยิ่งเลยละ
อืม
ส่วนเรื่องการทำใจเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็ทำได้นี่นะ อ่ะได้ตั๋วมาแล้วนะครับ
อ่ะฮะ
โอ้
โอ้โห มีชื่อผู้จัดการอยู่ด้วยฮะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าจะออกค่ายฝึกพิเศษก็ต้องมีผู้ปกครองไปด้วยอยู่แล้ว
แล้วร้านล่ะ
ไม่ต้องห่วง เตรียมตัวช่วยเอาไว้แล้ว
เฮ้ยแหม
ยังไงตอนนี้ก็มีแต่ต้องก้าวต่อไปเท่านั้นใช่ไหม
ไรที่ 178 เกาะที่รอคอยสายลม
โอ้ ที่นี่คือเกาะของโซริวเลออนเหรอเนี่ยสุดยอด ยังกับเกาะร้างกลางทะเลยังไงอย่างนั้นล่ะ
ไม่ได้เจอกันนานนะ
ฮะ
อิชิดะนาโอกิ
โซริวเลออน
เรียกเลออนก็พอแล้ว
ขอบใจมากเลยนะที่ยอมมาฝึกพิเศษให้น่ะ
ไม่ต้องคิดมากหรอก เรื่องห้องพักได้ตามสบายเลย ระหว่างที่พวกนายอยู่ที่นี่พวกนายก็คือแขกของฉัน เรื่องอาหารเดี๋ยวทางนี้จะจัดการให้
ไม่ต้องห่วง
โอ้ขอบใจมากนะซึ้งสุดๆไปเลยอ่ะ
แค่สำนึกบุญคุณก็พอแล้วล่ะ
เลออน นายยังจำเรื่องของไอจีได้สินะ งี้เอง นายเองก็เหมือนกับเรน ยังเลือกทางใดทางหนึ่งไม่ได้งั้นสินะ
บางครั้ง สายลมมันก็หยุดพัดได้เหมือนกัน
โอ้ยสูงเป็นบ้า
ลมก็เย็นสบายด้วย เริ่มฝึกพิเศษกันเลย
โอ้ เอ๊ะ
ใครกับรุ่นพี่มิสกิล่ะ
สองคนนั้นเขาบอกว่ายังไม่พร้อมอะนะ
เฮ้ยงั้นเอาแค่พวกเราก่อนก็แล้วกัน
อ๋อ
เลออน ฉันขอรบกวนด้วยล่ะ
อ่ะ
งั้นคุณจิเลียนผมขอรบกวนหน่อยนะครับ
โอเค มาเล่นกันหน่อยไหม
สำหรับตอนนี้ฉันขอผ่าน
รับทราบถ้างั้นไปหาของทะเลมาเตรียมทำมื้อเย็นดีกว่า
รบกวนหน่อยนะ
Stand up
ไม่
แวนการ์ด
โจมตี
แพ้ซะแล้วฉันขออีกรอบนะ
โจมตี
ขออีกรอบ
โจมตี
เฮ้ย ขออีกรอบนะ
ไม่ละ ถึงสู้ไปมากกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์
ว่าไงนะ
เพราะนายยังไม่เข้าใจวิธีใช้สายลมของตัวเองอะ ถ้ายังไม่แก้ไขจะสู้อีกกี่ทีก็เปล่าประโยชน์
พูดอะไรของนายเนี่ยถ้าอยากจะแกร่งขึ้นก็มีแต่ต้องสู้อย่างเดียวพยายามจับหลักให้ได้จากการต่อสู้แล้วก็จะเก่งขึ้น ฉันพูดผิดได้ยังไงอะ ฮะ
สิ่งที่จำเป็นต่อนายตอนนี้ก็คือการข้ามไปที่เกาะนั่น ถ้าไปถึงได้ฉันจะยอมสู้ด้วยอีกรอบหนึ่ง
ว่าไงนะเฮ้ยไม่เห็นจะเข้าใจเลย นี่ ให้ข้ามไปเกาะนั่นเนี่ยนะ บ้าไปแล้วหรือไงอ่ะ เลออนอาจจะรับปากเรื่องฝึกพิเศษแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะ แต่ว่าทางฉันน่ะจริงจังสุดๆเลยนะ ถ้านี่เป็นทางเดียวที่หมอน่าจะยอมสู้ด้วยอีกรอบแล้วก็ มันก็ต้องทำไม่เห็นจะยากเลย warm up แล้วไปเลยดีกว่าเอาละเฮ้อ เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย เหมือนน้ำจะนิ่งแต่เอาเข้าจริงมันเชี่ยวจนว่ายไปไม่ถึงไหนเลย ไม่มีทีท่าว่าจะไปถึงได้เลยฮะ จะทำยังไงดี
อิชิดาคุง
ฮะ
พยายามเข้านะ
ทาลีน
ฮ่าได้แล้ว มื้อเย็นวันนี้ต้องอลังการแน่ๆเลยล่ะ
ยอดเลย
ได้เพียบได้เพียบ
อ๋อ จริงด้วยเราเองก็ทำเครื่องทุ่นแรงได้นี่นะ เลออนไม่ได้บอกว่าให้ว่ายน้ำไปสักหน่อยอะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา น่าจะได้เรื่องแล้วมั้ง
รุ่นพี่อิชิดะเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
อ่ะฮะ คามุย นายด้วยเหรอ
อ๋อ เลออนก็บอกว่าให้ไปที่เกาะนั่นน่ะ
พวกเราจะต้อง ทำให้หมอนั่นหงายเงือบไปเลยคอยดู
อู้
ไปเลย
พลังเต็มสูบ
ไปเลย
บึดจะบึดจะบึดลุยโลดพายพายพายบึดจะบึดบึดจะบึดบึดจะบึดจะบึดจะบึดโอ้ย
พาย เฮ้ยไม่ได้เรื่องเฮ้ยใครจะไปยอมแพ้เล่าถอยพายเข้าพายเข้า
ไม่เห็นจะไปไหนเลยอ่ะ
โถใครจะไปยอมแพ้แค่นี้เล่า
โอ้
เฮ้ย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 เยี่ยมเลยคราวนี้ต้องได้เรื่องแน่
ย เฮ้ยมันจะไหวแน่เหรอเนี่ย
ไม่ลองก็ไม่รู้ถ้ายังไม่ลองก็อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นไปไม่ได้
แต่ว่ามัน เขาว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนตลาดไม่ใช่หรอ
เหยื่อของคนฉลาดต่างหาก แต่เอาละ เฮ้ยย่า เป็นไง
<laughs> ไม่ได้เรื่องอ่ะไกลมากมันไกลสุดๆไปเลยอ่ะรุ่นพี่ เอ้ยต้องทำยังไงถึงจะไปที่เกาะนั่นได้ล่ะเนี่ย
ใช้พลังใจพลังใจที่ร้อนแรงจะพาพวกเราไปได้แน่ ลุยกันเลยคามุย
เออ ครับ
เมียว
ยินดีต้อนรับครับ อะไรเนี่ยพวกนายเองเหรอ ใส่ชุดนี้ทับนะแล้วก็รีบมาช่วยงานด้วยล่ะเร็ว
ท่านเรนอยู่ในชุดผ้ากันเปื้อนก็ยังงดงามนะคะ
อย่างนั้นเหรออาสกาเองก็ดูเหมาะมากเลยนะ
สู้กับผมหน่อยสิครับคุณลุง
สอนผมด้วยนะคุณลุง
คุณลุงครับ
นี่คุณลุง
คุณลุง
นะคุณลุงนะสอนหน่อยนะลุง นะสอนหน่อยนะลุง
นะครับคุณลุง
อ้าวลุงก็ลุง
ยังไงก็ไปไม่ถึงสักทีต้องทำยังไงกันล่ะเนี่ย
นึกว่าขอแค่มีแรงใจก็ต้องไปถึงได้แท้ๆแต่ว่า เฮ้ย ไม่สิจะยอมแพ้ไม่ได้ถ้ายอมแพ้ก็เท่ากับต้องจบตรงนี้เลย มันต้องมีวิธีอะไรสักอย่างสิ
เขาก็ไปได้แบบสบายๆเลยนี่นา แล้วทำไมพวกเราไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
นั่นสิ หืม ฮะ
หืม
ฮะ เลออน
<laughs>
ผลไม้นั่นน่ะมีแค่บนเกาะที่เดียวเท่านั้น ข้ามไปกันมาแล้วสินะ
มาสู้กัน
ก็เอาสิ
Stand up
ไม่
แวนการ์ด
ท่านเลออนใช้ deck อควาฟอส
ส่วนอิจิดะคุงก็ใช้นารุคามิเหมือนเดิม
โอ้สู้กันอยู่เหรอ
สายลมที่โหมกระหน่ำ จงแปรเปลี่ยนเป็นพายุและปลุกมังกรสีครามให้ลืมตาตื่นขึ้น ไร มังกรคลื่นพายุสีน้ำเงินเททราเบิร์สดราก้อน ลุยแล้วนะอิชิดะนาโอกิ โจมตี
ที่นายบอกให้ฉันไปที่เกาะนั่น นี่คือคำตอบที่ฉันได้รับ จิตวิญญาณที่ลุกโชนเอ๋ย จงมาสถิตอยู่กับกำปั้นเหล็กที่ทำลายได้ทุกสิ่ง ไร ราวเลอร์ บิ๊กแบงนัคเคิลบัสเตอร์
Unit ใหม่อย่างนั้นเหรอ
ให้นัคเคิลบัสเตอร์ โจมตี Drive check Critical Trigger ส่งพลังให้สกายฮาว ส่วน critical ให้นัคเคิลบัสเตอร์
เป็นแววตาที่ดี ฉันจะตอบรับประกายแสงในแววตานั้นด้วยพลังทั้งหมด สายลมที่หมุนวนเอ๋ย เกลียวคลื่นที่หมุนกลับข้าง จงอัญเชิญสายลมอันเกรี้ยวกราดและลงโทษผู้ที่มากระตุกด่วนมังกรด้วยโทษทัณฑ์สีฟ้าคราม ซิกไมเมด ด้วยนามแห่งพายุสีคราม นายพลแห่งทัพเรือผู้สูงศักดิ์ นายพลทหารเรือพายุสีน้ำเงินสตาร์เลสลีเจียน
นี่ก็คือลีเจียนของเลออน
ขอบอกเอาไว้ก่อนนะ ว่าสายลมจะพัด4 ครั้ง
ว่าไงนะ
คอ ครั้งที่หนึ่ง ซาฮาเรียส โจมตีบิ๊กแบงนัคเคิล
อ๋อ เฮ้ย
ครั้งที่สองให้บอร์เดอร์ boost ให้แล้วอีเนสโจมตี
เฮ้ย ส่งพลังให้นัคเคิลบัสเตอร์
skill ของบอร์เดอร์ สลับตำแหน่งของซาฮาเรียส ครั้งที่3ให้ซาฮาเรียสโจมตีสกายฮาว เตรียมตัวเอาไว้ให้ดี สายลมในครั้งที่4ก็คือพายุ มังกรสีฟ้าครามในตำนานเอ๋ยเหล่าพี่น้องเอ๋ย จงใช้เสียงคำรามแห่งพายุอันไร้ขีดจำกัดจงทลายจงฉีกกระชากจงพิฆาตจนสิ้นซาก Legion Attack Legion Skill เนื่องจากเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 ขึ้นไปพลังและ critical จึงเพิ่มขึ้น จากนั้น Counter Blast Draw retire ไวคล็อกออกจากสนาม
รวมพลังเป็น 28,000 กับอีก2 critical ถ้าโจมตีสำเร็จท่านเลออนก็จะชนะ
รุ่นพี่อิชิดะ
Blue Storm Burst
การโจมตีแบบไหน ก็ทำลายจิตวิญญาณอันเร่าร้อนไม่ได้หรอก ขอชู Quintet Wall
Shield 35,000 เลยเหรอ
Drive Trigger Check จบ turn แล้ว
ป้องกันเอาไว้ได้
คลื่นน่ะเดี๋ยวมันก็ซัดไปทางนั้นเดี๋ยวก็ซัดไปทางนี้ ไม่มีทิศทางที่แน่นอนหรอก ถ้าหากว่าคิดจะว่ายตรงไปที่เกาะนั่นท่าเดียวแล้วก็ ไม่มีทางไปถึงหรอก อ่านทิศของคลื่นแล้วตรงไปบ้างถอยมาบ้าง สุดท้ายก็ไปถึงเกาะนั่นจนได้ แล้วพวกเราก็นึกขึ้นมาได้
ว่าจะให้ความรู้สึกเป็นใหญ่แต่ลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้หรอก
มันจำเป็นจะต้องทดลองหลายๆอย่างให้เข้ากับสถานการณ์ด้วย
deck ที่รุ่นพี่นาโอกิใช้อยู่ เป็น deck ใหม่ที่พวกเราช่วยกันจัดขึ้นมายังไงล่ะ
ฉันจะแสดงให้เห็น ว่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปจากเดิมแค่ไหน เข้า วิญญาณสองดวงที่สถิตอยู่ในกำปั้นของฉันนี้ จงเติมให้เต็มจนสะเทือนแผ่นดินเพื่อสยบคู่ต่อสู้ ซิกเมต ราชันมังกรความเร็วสูงผู้บอยบินผ่านฟากฟ้าบราวเลอร์บิ๊กแบงสแลชบัสเตอร์ ลีเจียน นี่คือ Legion แบบใหม่ของฉัน พลังเพิ่มขึ้น 5,000 จาก Legion skill นอกจากนั้น ยังโจมตี unit ศัตรูได้ถึง 4 ตัวพร้อมกัน สกายเฮา วิญญาณของฉันจงลุกโชน จงระเบิดออกมาพร้อมกับความรู้สึกของพวกพ้อง Legion Attack ถ้าสายลมของนายในครั้งที่ 4 ก็คือพายุ การต่อยหนึ่งครั้งของฉันก็จะทำลาย unit ได้ 4 ใบ Red Gatling Punch
ไปเลย น่าเสียดาย ถ้าเปิดเจอ Critical Trigger แล้วก็คงชนะไปแล้วแท้ๆ
โดน retire rear guard ไปแบบนี้ โอกาสที่นายจะโจมตีได้ถึง 4 ครั้งก็จะมีน้อยลง
ต่างจากนาโอกิคนก่อนจริงๆด้วย
ที่ผ่านมาน่ะเป็นคนที่ทำก่อนแล้วค่อยคิดนี่นะ
ตอนนี้เริ่มอ่านเกมล่วงหน้าเป็นแล้ว
จบ turn แล้ว
Damage คือ4-5 ถ้ารอดจากการโจมตีครั้งต่อไปได้ รุ่นพี่อิชิยะก็ยังมีโอกาสชนะอยู่
น่าเสียดายนะ นี่จะเป็นสายลมสุดท้ายแล้วล่ะ
ว่าไงนะ
คอ เมื่อสายลมพัด4 ครั้งมันจะกลายเป็นพายุ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง
ย่า
เมื่อไทดอลโจมตีเสร็จจะ stand ขึ้นอีกครั้ง แล้วก็ครั้งที่สี่ นี่คือเสียงคำรามแห่งพายุ Blue Storm Burst
เฮ้ย ยังล็อก Damage Trigger เช็ค เฮ้ย เฮ้ยแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
นายน่ะแพ้บ่อยจริงๆนั่นแหละ
ว่าไงนะ
แต่ว่า มันก็เป็นความเข้มแข็งของนายเหมือนกันนะ
เอ๋
ข้อดีของนายก็คือหัวใจที่ไม่มีวันแตกสลายถึงจะแพ้แล้วแพ้อีกแต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้ แต่ว่า บางครั้งก็พึ่งพาความรู้สึกมากจนเกินไป ในคราวนี้นายได้เรียนรู้ที่จะใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองแล้วนะ
ฉันจะจำให้ขึ้นใจเลยเลออน
ผมเองก็จะเป็นคนที่ไม่มีวันยอมแพ้เหมือนกับรุ่นพี่อิชิดะแล้วจัดการพวกโควทนายซะ
ฮะ ไปลุยกันคามุย
แต่ว่าตอนนี้หิวเป็นบ้าเลยอ่ะ
นี่จ้าพวกนี้คืออาหารทะเลสดๆทั้งนั้นเลยนะ